ว่าไงสร้างแรงผมและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหก สี่สิบเจ็ด นาที ซึ่ง มันเป็นของวันที่ สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น อ่า สวัสดีปีใหม่กันล่วงหน้านะฮะ ไม่รู้คลิปนี้ไปวันไหน แล้วแต่ เพราะฉะนั้น วันนี้เราอยู่กับผม Trenchtaser วันนี้เราอยู่กับ game Age of Empires Definitive Edition ยุคสมัยจักรวรรดิภาคทำขั้นสุดท้าย ซึ่งไม่รู้มันท้ายสุดจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้น หลังจากที่เราได้จบภารกิจที่ หนึ่งของ Act สองมาแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราจะไปต่อที่ภารกิจต่อไปกันเลย แต่ไม่รู้ชื่อภารกิจอะไร เริ่มเลยดีกว่า รวบรวมกำลังพล เราจะตามพวกเชลกีไป ไอ้หลานรัก เจ้าถูกจ้างมาให้ปกป้องที่นี่นะ ถ้าพวกเชลกีมันกลับไปที่หมู่บ้านของพวกมัน รวบรวมกำลังพลและโจมตีพวกเราอีกครั้งแล้วก็ เราจะต้องสู้พวกมันกลับ หกคนรวบรวมกำลังพลและดูแลคนเจ็บไว้ ที่เหลือมากับข้า ข้ากำลังรู้สึกกังวลอยู่ว่าพวกมันเนี่ยกำลังจะรวบรวมคนอยู่ที่บ้านพวกมัน งั้นเราต้องโจมตีพวกมัน สจวตท่านอยู่ที่นี่ดูแลพวกผู้หญิงไว้ด้วยนะ โอ้ โอ้โอ้โอเคเลยอะงานนี้เหมาะกับข้ามากเลยนะ ให้ตายเถอะสจวตกลับเข้าบ้านไป เข้าไป
E K E K Yekatentius.
แล้วปัญหาคือเราจะต้องจัดการกับเชลกีงั้นเหรออุ้ยเอ้ยบ้านเชลกี เรามีบ้านเชลกีให้เราเล่นมา จริงๆมันไม่มีแต่คนตายเพียบ เดี๋ยวมันเยอะขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเอ่อไอ้นั่นกระพังที่ทำภารกิจที่แล้วนี่คือไร้ประโยชน์ไปหมด เพราะฉะนั้นป่ะ
Yekatentius. E K
เราจะไปจัดการกับพวกเชอร์กีกัน ซึ่งไม่รู้มันจะเสร็จกันตอนไหนแต่ว่านั่นแหละ อือฮึ
Yekatentius.
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเอ้าสวัสดีเชอร์กี สวัสดีกันหน่อยตุ้ม แต่คือแปลกมันมาโจมตีพวกเรา โดยที่อ่าตัว ตัวคาเนียน ตัวคาเนียนมันก็บอกอยู่นะว่าอ่าคือจุดที่เชลกีอยู่กับจุดที่ กับจุดที่เราอยู่เนี่ยคือมันอยู่ไกลกันแต่ไม่รู้มันโจมตีเราเพราะอะไร เพราะฉะนั้นไหนๆมึงก็โจมตีเราแล้วเราก็โจมตีมันกลับมั่งสิให้ตายเถอะ อ่ะ เผาบ้านของพวกเชอร์กีใช่ เผา เผาแล้วทำไมต้องลูบตัวด้วยวะจ้างเถอะโอเค เดี๋ยวเสร็จปุ๊บตรงส่วนนี้ก็มีแค่ตรงนี้ เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันผลิตลูกหลานมาโจมตีพวกเรา ให้ตายเถอะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าฮะ เดี๋ยวต้องส่งจอห์นแบ็กไปอ๋อแต่จอห์นแบ็กมันไอ้นี่มันฮอกอาย มันเป็นฮอกอายมันไม่ได้เป็นนี่มันไม่ได้เหมือนอ่าคุณปู่มอร์แกนที่ว่าแบบอ่า สาดกระสุนอ่าสาดดาบ หมุนดาบอย่างสวยงามอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจัดการไงพวกนี้กันแล้วค่อยเผาบ้านต่อ คือหนึ่งด้วยปัญหาตอนนี้คือประชาชนไม่มีผลิตอะไรไม่ได้ อาหารก็หมด คือคือตายห่ากันหมดเลยตอนนี้ ให้ตายเถอะสจวตมาช่วยกันหน่อยได้ไหม เย้ เราทำลายได้แล้วแคมป์หนึ่ง ทำลายได้แล้วแคมป์หนึ่งต่อไปเราจะไปต่อที่แคมป์นี้เลย แต่ไม่รู้มีทหารเยอะขนาดไหน เรามีกำลังอยู่แค่นี้ให้ตายเถอะ อืม เจเกอร์สี่ เจเกอร์สี่แล้วก็มี skirmisher โอ้ทหารม้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าในกรณีนี้เราจะต้องตัดกำลังกันฮอกอายจัดการเลย
I'll do it.
ตุ้ม ใช่ตัดกำลังแต่ต้นลม ให้มันได้อย่างงี้สิอ่าฮะแล้วก็เผาบ้านพวกมัน เผา บ้านพวกมัน เราเอาม้ามาขี่ได้ไหมจริงๆอยากจะได้ขี่มากเลยเนี่ยมันมันไม่เหมือน Battle Realms ตรงที่ว่าพอเราเอาม้าเสร็จปุ๊บ อ่าเราเรียกม้ากลับมาบ้านแล้วเราก็ให้ทหารเราขี่ม้า ซึ่งนั่นมันถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้นะสำหรับ Battle Realms แต่นี่มันทำไม่ได้ไง อีกอย่างหนึ่ง Battle Realms มัน game เก่าแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมาก ไอตัวที่ลงอยู่ใน Steam ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลย มัน อย่าอย่าอย่าเห็นมัน remaster สวยๆนะแต่คือเข้าใจว่าค่าย game มันค่อนข้างจะ งบน้อยนะ เลยแบบทำใจเรื่อง Battle Realms โอ้พวกนายจะมาโผล่กันแบบนี้ไม่ได้ เราก็จะตายหมดเลยเดี๋ยวไอ้พวกเลือดน้อยออกกัน โอเค ตายก่อน อือฮึ อย่างน้อยขนายเดี๋ยวคะแนนผมยังอยู่ จากการพวกนี้เสร็จเราเผาบ้านกันต่อ แป๊บหนึ่ง อือฮึ คือหนึ่งมันมันมีแค่สองมันมีแค่สองหลังนี้จริงเหรอภารกิจมันคงไม่มีแค่นี้หรอกเราแค่มาเผาเล่นๆ
That takes care of the war huts.
อือ ฮึ
Let's see if they're ready to call off these attacks.
ใช่ ไม่ใช่ว่าจบภารกิจนะ โอ้ ใช่ เดี๋ยว มาตรงนี้เหรอ Bring John and Canadian to the man Cherokee Village โอ้ เดี๋ยว อ๋อ คือเราจะส่ง พี่จอนกับพี่คเนียนไปคุยกับเชโรกีเพื่อเจรจา ก็อย่างนั้นนะ เจรจาเพื่อความสงบสุข ใช่ พัก เดี๋ยว เจรจาพักยกกันหรือเปล่า น่าจะใช่ โอเค งั้นมากัน มา เลย
Something feels wrong here, John.
Ambush! Those are British riflemen. Why are they attacking their own colony?
That explains the Cherokee cannon. They have allied with the British.
เดี๋ยว คือจะบอกว่าเราเราเป็นเราเราเรา เป็น
Find a member of the Black family and kill the rest.
ฮะ เดี๋ยว โอ้ ไม่ บ้านเมืองเรากำลังจะชิบหายไปวัดชิบหายแล้ว แล้วคือเราเราเป็นอ่าเราเป็นอันนี้
Sir,
ใช่ป่ะ
British frigates are shelling the colony. Stuart needs your help. Ride back and tell Stuart that we'll do what we can. We've got our own problems here.
Yes, sir.
Oh my! British troops! Here!
It is time we discussed the location of the fountain.
Oh dear!
แล้วสรุปคืนนี้เรายังคุยกันเรื่องนี้ไม่จบใช่ไหมเนี่ยโอ้ใช่เอ้ย เรามีบ้านนี้
Get that covered wagon to safety. We'll use it to build a new town center.
เราก็ตั้งตรงนี้เลยตุ่มแต่เดี๋ยว คือเราเป็นอาณานิคมของอังกฤษถูกต้องมาแล้วทำไมอังกฤษจะต้องมาโจมตีเรานั่นคือปัญหา นี่มันเกี่ยวกับเรื่องอ่าแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อ่าอะไรนะอ่าน้ำพุศักดิ์สิทธิ์แห่งวัยเยาว์หรือเปล่าน่าจะใช่ซึ่งเพื่อน่าจะโจมตี แต่โจมตีอาณานิคมตัวเองเพื่อได้รู้เรื่องพวกนี้เพื่ออ๋อใช่เราเราใส่เลือดแบ็คนี่หว่า ชิปหายแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมเรียกกำลังคนก่อน โอ้โหเดี๋ยวตายตอนนี้ตายตายแน่ตายแน่ผมบอกเลยเจออย่างนี้ไป อ่าเดี๋ยวกลับกัน <coughs> ไม่รู้มันจะมาบุกขนาดนี้เดี๋ยวแป๊บหนึงผมมัวแต่ไปโฟกัสเรื่อง economic มากไปจนไม่รู้ไอ้พวกนี้มันมาบุกกันเพียบเลยเดี๋ยว ไอ้พวกนี้มันไปผูกกับพวกเชอร์กีด้วยอย่างนั้นเหรอให้ตายเถอะเดี๋ยวพวกนายจะมาบุกเราเร็วอย่างนี้ไม่ได้เราเดี๋ยวแปลว่าเราต้องเรียกทหารมาโอเค คือเนี่ยตอนนี้ผมกำลังเจอเดี๋ยวเข้าบ้านสิคุณ เข้าบ้านให้ตายเถอะ เดี๋ยว คือไม่รู้มันจะมาบุกเร็วขนาดนี้เอาจริงสิ เดี๋ยวแล้วผมจะอยู่รอดยังไงเดี๋ยวเอาทหารจากไหนเยอะแยะให้ตายเถอะ เดี๋ยวหนึ่ง เอ่อแปลว่าน่าจะเข้ามาตอดแค่นี้เฉยถ้าเกิดเข้ามาตอดแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาไปก่อนโอเคนี่แปลว่าผมต้องรีบผลิตทหารดึงด่วนจีเลยเนี่ยแป๊บหนึ่งเอ่อ ตัว skirmisher ก็ใช้ไอ้นี่งั้นเอาเป็นพวกอันนี้ไปก่อน เอาเป็นพวกที่ไม่ใช้ไม่ใช้ตังค์ไปก่อนเพราะตอนนี้ผมไม่มีพวกที่มันไม่ใช้ตังค์ไงปัญหาแล้วทหารเมื่อกี้นี้ผมหายไปหมดแล้วโอเค ตอนเนี้ย ตัดไม้กับหาเนื้อผมไม่มีปัญหาคือตอนเนี้ยมันยังโอเคอยู่แต่มีแค่พวกนี้แหละ เดี๋ยวผมเตรียมตัวงอก อันนี้ไปเก็บตังค์กัน ใช่ไม่พอ population cap ไม่พอเดี๋ยวแล้วมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ประชาชนที่ว่างงานของผมหายไปคนหนึ่งได้แล้วพวกนายเรียกกันอย่างนี้ได้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องขอคนขอก่อนโอเคขอมาสร้างบ้านเดี๋ยวนี่อ๋อหรือไปบ้านแค่สี่หลังแป๊บหนึ่งทีเนี้ยเดี๋ยวผมตุนทหารตัวเองก่อนเพราะเจอพวกนี้ไปก็ไม่น่าจะรอด
Ready. Recht. Tillier.
โอ้พวกมันมาบุกแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทหารม้านี่ก่อนทหารม้าหนีจัดการไก่พวกนี้เราเสร็จปุ๊บเราต้องขอกำลังเพิ่มเยอะเลยแป๊บหนึ่ง ไหนๆก็มาแล้วโอเค จริงๆผมอยากจะอัพ economy มากเลยตอนนี้อัพไม่ได้เพราะเจอพวกนี้จัดการก่อนไง ใช่และปัญหาคือพวกนี้ musketeer มั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้ผสมพันธุ์กันมั่วไปหมดให้ตายเถอะแถมมี rifleman ของเชลกีด้วยนะ ก็ว่าทำไมพวกนี้มันถึงมีอาวุธโอเคกันแป๊บหนึ่งดูก่อนว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ต้องเรียกกลับบ้านกันดวนจีเลยกลับบ้าน ให้ตายเถอะ ไอ้พวกนี้มันเยอะเกินไป นายจะเอายังไงกับเราถามจริงไอ้พวกนี้มันเยอะเกิน ให้ตายเถอะงั้นสักนัดเลยโอเค คือตอนนี้ไอ้พวกนี้มันเยอะเกินไปซึ่งผมไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหนกันหมด แล้วผมก็ดันไม่ได้โหลดทหาร ไว้กันในพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นได้เดี๋ยวไอ้พวกนี้มาเผาละไอ้พวกนี้มาเผาแป๊บนึงถ้าเผาเพราะฉะนั้นเราก็เล่นมันเล่นมัน ใช่ เราต้องค่อยเล่นกับพวกมัน แต่เนี้ยคือผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าผมไม่มีอะไรมากันบ้าน ใช่ งานนี้ต้องอะไรปุ๊บงานนี้ต้อง crossbowman ลงแล้วไอ้พวกนี้อยู่มันก็โผล่มากันผมก็งงว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นแล้วมันโผล่มาเยอะกันด้วยนะ เนี่ย คือตอนนี้มันมันก็มีอยู่แค่เนี้ยตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรแต่ตรงนี้มันโผล่มาเยอะพวกมึงโผล่มาจากไหนกัน ให้ตายเถอะ นี่เริ่มร้อนแล้วเนี่ยผมว่าเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนเริ่มร้อน อ๋อใช่มันล่อ stable ผมตกไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามี town เรามี town center เนี่ยที่น่าจะคุยกับเราได้เล่นเชลกีกันเลยแล้วกันอ่ะโอเค ไม่น่ารอด ใช่ไม่รอดให้ตายเถอะร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ไม่ได้อย่างงี้สิ โอเคทีนี้คือผมเคลียร์เสร็จแล้วเคลียร์เพราะนั้นก็เส้นจีแดงผ่าแปดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต น่าจะต้องกลับไปสร้างฐานกันอีกรอบแบบยาวๆเลยให้ตายเถอะ ทีนี้ผมมองว่าถ้าเกิดรอถ้าเกิดรอคลิปนี้น่าจะชั่วโมงกว่าๆรอให้ทุกอย่างมันเรียบพร้อมนะ คือ เจ้าผมพูดไงเดีย นะตอนเนี้ยคือด้วยความที่ว่า game อะ speed มันน้อย speed มันน้อยแล้วก็มันอะไรอย่างปนกันไปเพราะฉะนั้น และอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยมันไม่มีทหารอยู่ไงคือน่าจะบุกไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดมันมันคงไม่มีแบบอะไรเซอร์ไพรส์แบบ จะเอ๋ยอยู่ๆทหารก็มาจากไหนไม่รู้มันเป็นร้อยเป็นพันคนซึ่งอันเนี้ยไม่เอานะถ้างั้นต้องเป็นหลักสูตร game อาร์ ที เอส ทุกๆทีที่เราจะต้องทำก็คือ save เกมเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและการใช้ชีวิตของผมด้วย อ๋อฮะ งั้นเดี๋ยวเราจะล่อทหารมากันบ้านไว้ก่อนสักคนหนึ่ง สมมติที่ว่างานเดี๋ยวเตรียมตัว หนึ่งสองสามสี่ใช่แล้วก็ตัว homeland ผมมันก็ไม่ได้ขึ้นเร็วอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าห่วงอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้พวกนี้มันคงไม่ได้โอ้มันมีทหารมาอย่างนั้นนะถ้ามีทหารมาเราก็แค่ โจมตีพวกมันเล่นๆไปกัน ใช่ทีนี้เผา town center มัน เผา town center แล้วค่อยจัดการกันไอ้พวกนี้ต่อไปเรื่อยมันคงไม่ได้ผลิตทหารมาโจมตีเราเร็วขนาดนั้นหรอก อ่ะฮะ เผา town center เดี๋ยวเข้าไปต่อไปเรื่อยเพราะผมไม่เห็นไอ้พวกนี้มันจะโหลดทหารมา ซึ่งก็ถามว่าโอเคนะโอเค แล้วก็ ผมแล้วก็จริงๆอ่ะผมอยากจะอัพบ้านเป็นระดับสามด้วยแต่ว่าตอนนี้คือมันยังอัพไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยาก มันอัพยากมากตอนนี้ เพราะว่ามันคือจะผมพูดไงเดี๋ยวคือทรัพยากรมันไม่ได้พร้อมอะไรขนาดนั้น โอเคถ้ามีพวกนี้มีแค่นี้ก็ถือว่าคุยกันได้อยู่อ่ะฮะ เพราะตอนนี้ผมมีปัญหากับการ หาตังค์ แล้วเจ็ดแปดผมโหลด settler มาสองโอเค ง่ายได้อยู่ ส่วนนี้เผาไอ้นี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเตรียมตัวโหลดทหารต่อเอาทหารที่มันใช้ ที่มันใช้อาหาร ที่มันใช้อาหารกับไอ้ตัวนี้อาหารกับไม้แทนที่จะเอาทหารเกินเงินเพราะตอนนี้เงินขึ้นน้อย ใช่แล้วพวกนี้เดี๋ยวเขายิงใครเนี่ย ก็น่าจะพวกประชาชนยิงกันเองอะมั้งยิงคือหมายถึงประชาชนมันมายิงผมนะเพราะฉะนั้นโอเค town center พังเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ไปเลย เคลียร์พวกนี้ไปเลยในตัวพอเคลียร์เสร็จปุ๊บเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่ะฮะ เราเพียงเข้าไปข้างในแล้วจัดการกับสิ่งที่สามารถผลิต unit แล้วเอา town center ก่อนแล้วกันเอา town center ก่อน ตอนนี้มันมีแค่ pikeman อ๋อมี pikeman อ๋อมี barrack ตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยว town center คุยทีหลังเอา pikeman ก่อนดีกว่าเอา pikeman กับ barrack ก่อนดีกว่า ส่วนตรงเนี้ยงอกมางอกมากันบ้านไว้เอางอกมากันบ้านไว้ส่วนนี้ทีนี้เดี๋ยวเอา เอา musketeer สักนิดหน่อยก็ดี ส่วนตรงนี้ปลอดภัยไม่เห็นว่าจะมีศัตรูมาโจมตีกลับเพราะฉะนั้นเอ่อเคลียร์เคลียร์ barrack เลยแล้วกันอ๋อมีพวกนี้กันตรงนี้อยู่โอเค งั้นเคลียร์เลยแล้วกัน จัดการพวกมันเดี๋ยวมาหนีมาหนีมาหนีพวกเองจัดการสู้กับพวก spearman ไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ spearman มันสู้กับ spearman แล้วก็ให้ crossbowman เคลียร์ไปทีนี้ที่เหลือเผา barrack เลยเลย เผา barrack เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวพวกนี้อาจจะต้องมาสมทบต่อ อ่ะฮะ ใช่เพราะตรงนี้มันดู superior กว่าแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บมาไอ้วันนี้สมทบกันด่วน มาสมทบแล้วก็งอกมากันบ้านอีกสักกองหนึ่ง ใช่เขาเรียกว่าการเล่นอันชาญฉลาดหลังจากที่เพิ่งหัวร้อนมา ทีนี้ส่งทรัพยากรเป็นอาหารสักหน่อยเพราะอาหารจำเป็น อือฮึ ทีเนี้ยตัวอัปเกรดผมไอ้นี่เคลียร์หมดแล้วตัวอัปเกรดนี่นี่ไอ้พวกไอ้พวกอัปเกรดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับทรัพยากรอัปเกรดหมดแล้วแต่ทีนี้มันก็ยังช้าอยู่ดีนั่นคือปัญหา คืองงว่าอาหารมันขึ้นช้ามากนะแต่ว่าอ่าไอ้ส่วนที่พวกไม้กับพวกเงินเนี่ยดันขึ้นเร็วเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ทำไมมัน อ๋อพวกตัดไม้อ๋อพวกตัดไม้มันหายโอเคเพราะว่าอันนี้มันหายหมดอ่ะฮะ ตรงนี้ไม่น่ามีใครมายุ่งวุ่นวายกับเรามีแค่ตลาดอยู่ตรงนี้แล้วก็โอ้ อะไรเนี่ยเอาเรา musketeer ไอ้พวกนี้มันออกนอกกฎหมายกันได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ อ่ะฮะ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคตอนนี้เรามีกำลังพอที่จะตีพวกนี้หมด น่าตีตรงนี้เสร็จน่าจะจบภารกิจนี้มั้งนะจะขอว่ามั้งนะผมไม่แน่ใจว่าจะขนาดไหน อืม ส่วนพวกนี้อยู่กันบ้านไปเราไม่มีทหารจากส่วนอื่นมาโจมตีแล้วเพราะเหมือนมันจะมาโจมตีเราจนหมดไปหมดแล้ว ทีนี้ อ่าในส่วนนี้เอาไงดีสี่ห้าเดี๋ยวมันไปหาอาหารจากตรงไหนวะ เดี๋ยว อ๋อใช่มันเก็บตรงนี้อยู่ตัวหนึ่ง แล้วเราก็เอา foundry สักหน่อยก็โอเค เก็บสิเร็วๆเร็วๆหน่อยตรงนี้มีอะไรไหมอ๋อมีแค่พวกประชาประชาชนที่มันมาตีเราแค่นั้น ตอนนี้มีวัวหนึ่งตัวไม่มีปัญหาส่วนตรงนี้น่าจะจบแค่นี้เพราะเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จนะ อ่าฮะ Genius จริงๆมันเกมมันเร็วไงแต่ผมดันเป็นหัวร้อนกับรอสร้างอะไรยาวมากมายซึ่งมันไม่จำเป็นเลยจริงๆแล้วส่วนนี้เคลียร์เสร็จปุ๊บโอ้ย อือฮึ ตรงนี้ไปสมจริงๆมันเอาไปสมทบได้เลยนะเดี๋ยวเราต้องคอยสร้าง คอยสร้างมาแบบว่า อ่าเป็นชุดๆไป เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่มีอะไรมากันบ้านเราก็อาจจะชิบหายได้เหมือนกันเพราะเราไม่มีอุปกรณ์อะไรกันกันฐานอะไรเงี้ยเอาโพสก็ไม่ได้สร้างไว้ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องใช้อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวสิบเอ็ดเลยล่ะโอเค ไงพวกนี้ไปหาไปขุดแร่กันตรงนี้ จริงๆอ่ะที่ผมอยากอัพเป็นยุคสามไม่ได้เพราะอะไรนะเพราะว่าผมอยากใจนี่ไง อัพตัวนี้จะเอาตัว e-state คือมันเป็นโรงงานนุ่นนั่นแหละคือถ้าเป็นภาพถ้าเป็นภาคก่อนอ่ะภาคภาคสามก่อนที่มันจะทำภาพสวยเนี่ยคือมันจะเป็น e estate มันคือสิ่งที่เรียกว่าอ่า คือปกติผมจะเรียกโรงงานนุ่นไงโดยปกตินะเพราะเป็นโรงงานนุ่นซึ่งมันหาตังค์ได้มันหาตังค์ได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาขุดอะไรมากมายแต่ตอนนี้คือผมทำไม่ได้เพราะว่าผมไอ้นี่ ไม่มีอาหารมากพอ เพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอ่อเล่นนอกเกมสักหน่อย หมายถึงนอกเกมหมายถึงคือจะเอาไอ้พวกประชาประชากรที่เหลือๆอยู่เนี่ยเอาไปจัดการฆ่าสัตว์แล้วก็เก็บอาหารจากนู้นเพราะมันน่าจะเร็วกว่า แล้วก็จะได้อัพตัวนี้ไปด้วยเลย ส่วนตรงเนี้ยเคลียร์ฐานตรงนี้เสร็จก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งอ่ะฮะเพราะมันมีไม่กี่ฐานเองของไอ้พวกนี้มีตลาดกับ e-state อยู่ข้างบนอยู่ด้านล่างนี้ด้านล่าง จริงๆมันมีภารกิจให้เป็น rescue ตัว settle ที่โดนจับด้วยนะแต่ผมไม่ได้ทำไง คือเพราะตอนนี้ผมน่าจะเคลียร์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราค่อยว่าอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดผมจะเอาตัว เอ่อตัวอุหลาน เอาตัวอุหลานไปเคลียร์กับพวก outlaw musketeer เนี่ยคือมันยากเพราะว่า เอ่อ musketeer มันตีกับม้าดีไง มันตีกับม้าดีเพราะว่า musketeer มันค่อนข้างจะมันมันมีดาบปลายปืนนั่นคือปัญหา ใช่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวค่า musketeer ในเกมปกติมันมันรวมกับไอ้พวกที่เป็น outlaw ด้วยเปล่าแต่ถ้าเกิดมันรวมก็คือผมก็จะไม่เอาไปบุกเด็ดขาด ไม่เอาไปบุกกับ musketeer แน่นอนถ้าพวกม้านะ อืม เผานี้น่าเสร็จเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเคลียร์สักหน่อยก็ดี ใช่ คือผมมองว่ามันน่าจะเก็บเอฟเฟกต์ไว้ด้วยไงผมเลยไม่อยากจะเอาไปบุกกับพวก musketeer อะไรพวกที่เป็นม้า ส่วนตรงนี้น่าจะเคลียร์ อ่ะฮะ ใช่แล้วก็เอาฮีโร่สักคนหนึ่งไปเก็บสักหน่อยเดี๋ยวแบล็กแบล็กเรากำลังจะเลือกนายโอเคดึงขึ้นมา สวบ ช่วยประชากรมาได้สองคน
I'm going now.
เรียบร้อย
Right.
ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไปเคลียร์สักหน่อยก็ ดี
In they come.
อ่ะฮะ
I'll do it. I'm going now.
ใช่ settler สองเอาไปเข้าตรงนี้ คือหนึ่งคือหนึ่งบางอันมันเป็นไอ้นี้มันเป็นของเราอยู่แล้วไงตัวสีเหลืองเนี่ยเราเลยเอาไปเข้าไปทำงานได้อยู่มั้ง อืม ใช่และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราเอา musketeer ไปตีกับอ่าเราเอาอูหลานไปตี musketeer ซึ่งมันตายหากันหมดเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเหลืออะไรเนี่ยอ๋อเหลือฐานตรงนี้โอเค
Right.
โอเคผมช่วย settle ออกมา settle ออกมาได้หมดแล้วเรียบร้อย ทีนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเราก็แค่ อ๋อ เราแค่รวมทหารอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเคลียร์บ้านที่เหลือกันอ่าบ้านตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้และตรงนั้นใช่ เข้าไปเคลียร์กันเลยทหาร ทีนี้ก็น่าจะจบภารกิจนี้โดยสมบูรณ์น่าจะมีแค่นี้ละมั้ง มั้งนะใช้คำว่ามั้งนะ คงไม่มีภารกิจอะไรเพิ่มเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้คนที่มาโจมตีเรามันคือใคร เพราะฉะนั้นก็ว่ากันอีกทีตอนนี้เราเอา อ่า settler ทั้งสิบมาจัดการหาอาหารตรงนี้กันแล้วตอนนี้ผมอัพยุคสามแล้วเรียบร้อยยุคสามที่ผมจะเอาก็คือเดี๋ยวเอาพวกนี้ออกมาแล้วเราก็สร้าง estate ตรงนี้เลยกันโรงงานนุ่นถูกต้อง แล้วเราก็โหลดฟอนต์โหลดนี่แล้วโหลดนั่นเอาแค่นี้พอตัวฟอนต์เอาไว้ด้านหลังโหลดเล่นเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ใช้มันอยู่แล้ว คือโหลดเล่นนะเอาโหลดเอามาโหลดเล่นเฉยแล้วก็เอาฟอนต์ไว้ที่หลัง แล้วก็ไปช่วยกันตีบ้านกันหน่อยเซ ให้ตายเถอะ
The British are defeated. The base is ours.
ใช่แล้วได้ฐานกลับมา ทำระบาดในระบาดโคตรๆเลยเพราะไอ้พวกนั้นมันออกมาเยอะพอสมควร musketeer เพียบเลยเมื่อกี้นี้ และพวกอังกฤษมันจะโจมตีในนิคมตัวเองทำไมกัน ลูกของข้าอยู่ไหนพวกมันพาเข้าไป ทางทางเหนือ เออเออ การโจมตีครั้งนี้มันเข้าเขาเป๊ะ ทหารของเราออกจากพื้นที่นี้ แล้วจากนั้นก็โจมตีพวกเรา แล้วจะพาสจวตไปทำไมกันข้ารู้ว่าทำไม พวกเซอร์เคิล ศัตรูอันฉกาจของครอบครัวข้างั้นชนเผ่าและน้องสาวข้าก็เป็นอันตราย เร็วเราต้องไปที่นิวอิงแลนด์เดี๋ยวนี้ โอ้ ให้ตายเลยเดี๋ยว ทีนี้เรามาเลือกการ์ดกันซึ่งเราเลือกได้แค่อันเดียวเท่านั้น ทีนี้สิ่งที่ผมจะอัพก็คงจะเป็นอะไรที่มันอัปเกรดตัว อ่าตัว economic ผมอยู่ดีถึงแม้ว่าผมจะมี อ่ามีบทเรียนจากภารกิจนี้โดยที่ว่ามึงมัวแต่อัปเกรด economy อย่างเดียวจนไม่ได้ดูอะไรเลยให้ตายเถอะ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจทำไมมันอัพไม่ได้ก็เลยงงๆอยู่แต่ทีนี้มันควรจะอัพได้แหละน่าจะเป็นภารกิจอื่นเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะละจากตรงนี้ไปก่อนละจากตรงนี้แล้วไปดูอย่างอื่นแทนเพราะว่า economic มันมันก็ หมดกันแล้วนะ มันจะมีแค่อ่าเราย่อมิวเราเราย่อมินเนี่ยที่เออโอเคอยู่ ทีนี้ อันนี้คือมันจะขุดแร่เร็วขึ้นส่วนตัวเนี้ยคือมันจะทำให้ rate ในการทำงานในพวกอ่า พวกโรงงานนู่นพวกอะไรเนี้ยเร็วขึ้นเลยกะว่าจะเอาตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงเอาไว้ก่อนก็ได้เพราะผมอยากอัพ economic มากกว่าจับตัวนี้เพื่อจะเอาตัวนี้นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรียบร้อย เพราะฉะนั้นภารกิจนี้จบอย่างสวยงามขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบคลิปนะฮะลืมกดไลค์ subscribe ถ้าเกิดชอบกันนะถ้าเกิดแค่นี้หัวแตกกันก็ติชมได้แต่อย่าด่ากันนะจนถึงตอนนี้ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าถึงแม้มันจะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ตามซึ่งมันก็ประมาณอ่าหกชั่วโมงโดยประมาณนะเพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้ก็อัพวีดาเซน ลาไปก่อนครับผมตัดคลิปฮะ